Together Podcast.
คนทำงานเร็วจดจำในเวลาสั้นๆ คนทำงานช้าเดี๋ยวก็ลืม คนทำงานช้ามีคำพูดที่เป็นเอกลักษณ์เวลาสนทนาว่า เมื่อกี้ว่าอะไรนะ วางไอ้นั่นไว้ที่ไหนวะ เมื่อกี้ผ่านทางนี้ด้วยหรอ ถ้าสังเกตลักษณะเด่นของพวกเขาให้ดี ก็จะเห็นว่าความทรงจำระยะสั้นไม่ดี เนื่องจากพวกเขาจำสิ่งที่ตัวเองทำไปเมื่อครู่ไม่ได้ จึงไม่สามารถคาดการณ์ได้ว่ามันจะทำให้เกิดผลอะไรตามมา จึงมักต้องกลับไปแก้งานหรือทำงานซ้ำ เสียเวลาทำสิ่งเดิมที่เป็นขั้นตอนที่ไม่จำเป็นเลย ตัวอย่างเช่น คนที่ถือเอกสารไปห้องประชุมแล้วลืมเอาคอมพิวเตอร์มาด้วย พอกลับไปที่โต๊ะแล้วไปที่ห้องประชุมอีกครั้ง คราวนี้ก็ลืมไปแล้วว่าเอาเอกสารไปไว้ที่ไหน เลยต้องควานหา คนที่ลืมง่ายว่าวางโทรศัพท์ไว้ที่ไหนก็เป็นคนประเภทนี้ ในทางตรงกันข้าม คนที่ทำงานเร็วจะจำได้ว่าเมื่อกี้วางของไว้ที่ไหน ขามาผ่านมาทางนี้ ผักอะไรที่ซื้อมาเมื่อวานแล้วยังไม่ได้ใช้ จึงตัดสินใจได้ว่าถ้าวางของไว้ตรงโน้นอาจถูกขโมยได้ ย้ายที่ดีกว่า ถ้าเลี้ยวขวาตรงนี้ก็น่าจะไปถึงสถานีตอนขากลับได้ ยังมีผักโขมที่เมื่อวานไม่ได้ใช้ งั้นซื้อเห็ดมาผัดเนยดีกว่า ทั้งหมดนี้ต่างก็เป็นเรื่องเล็กน้อย แต่ถ้าสามารถคาดการณ์การกระทำของตัวเองแล้ว เชื่อมโยงกับผลลัพธ์ที่จะเกิดต่อไปได้ แค่นี้ก็จะช่วยลดการทำสิ่งที่เสียเวลา รวมถึงยกระดับประสิทธิภาพและผลสำเร็จของงานได้ การฝึกฝนความทรงจำระยะสั้นของสมองนั้น ต้องฝึกจำภายในเวลาสั้นๆ เคล็ดลับอยู่ที่การจำเป็นภาพให้เหมือนกับการถ่ายรูป อย่างเช่น เวลาจะจองร้านอาหาร แทนที่จะดูเบอร์โทรศัพท์ บนเว็บไซต์ไปพลาง โทรไปพลาง ก็ให้จำไว้แล้วค่อยโทร ถ้าเป็นสถานที่ที่พอรู้จัก ก็ให้ดูแผนที่แค่ครั้งเดียว แล้วพยายามไปให้ถึงที่หมาย ถ้าไปร้านอาหาร ให้ดูเมนูแค่ครั้งเดียวแล้วสั่ง คอยจำลักษณะในร้าน เช่น ตำแหน่งเก้าอี้และเคาน์เตอร์ ตอนขากลับก็นึกขึ้นมาเป็นภาพอีกครั้ง อีกอย่างหนึ่งคือ ตอนทำงานก็ให้หวนคิดบ่อยๆว่า ทำไมเราถึงกำลังทำสิ่งนี้อยู่ การทำโดยไม่คิดจะทำให้ลืมเรื่องเมื่อครู่ได้ง่าย อาจจะวุ่นวายหน่อย แต่กรณีอย่างนี้ขอให้คุณลองคิดถึงเหตุผล หรือคอยตระหนักไว้ อย่างเช่น เหตุผลที่วางสิ่งนี้ไว้ตรงนี้ก็เพื่อให้หยิบง่าย หรือที่ทำงานนี้อยู่ก็เพราะมีความสำคัญเป็นอันดับต้นๆ ถ้าความจำระยะสั้นดีแล้วจะไม่ต้องทำอะไรเสียเวลาหรือกลับไปแก้ไข ไม่ว่าจะงานหรือเรื่องส่วนตัว การฝึกฝนนิดหน่อยเป็นสิ่งที่จำเป็น แต่รับรองว่าจะไม่เสียหายแน่นอน คนรวยที่ทำงานเร็วมักฉุกคิดถึงการกระทำของตน และทั้งหมดนี้ก็เป็นเนื้อหาเพียงบางส่วนจากหนังสือคนรวยทำงานเร็ว ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ร่วมเป็นส่วนสำคัญของการเรียนรู้และการเติบโตไปด้วยกัน หากคุณผู้ฟังชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อให้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้ แล้วพบกันใหม่ใน episode ถัดไป สวัสดีค่ะ